เหมือนหมาป่าเลยอะเข้าใจปะเหมือนแบบ เนี่ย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  เขาคงคิดว่าเราคุยกับเขาอะ หนูพี่ไม่ได้คุยกับหนูพี่คุยกับคนอีก1,365คน ตีปะ ก็นั่ง ทำไมมีคนขอหนูแต่งงานนะ ฟังการวิเคราะห์เชื้อชาติตัวเองแล้วฉลาดหลักแหลมจริงๆลูกแม่ <laughs> โอ้ยมีคนแบบคิดถึงจนคอหาสวัสดีค่ะแฟนอะไรอย่างเงี้ยวะ แอนยูคิดถึงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยวะ ทำตัวเหมือนแฟนนะ feel แฟนโอเคได้แป๊บหนึ่ง ที่รักคะ กินข้าวอย่างเร็ว เขาเพิ่งไปฉีดสิวมา ที่รักทานข้าวยังคะ เหมือนปะ feel แฟน <laughs> ก็มีคนขอแต่งค่ะ เขาปวดหัวมากเลย